ว้าว นี่ค่ะพ่อแว่นกำลังซื้อตั๋วค่ะ โอ้นี่ค่ะค่าเข้านะ ผู้ใหญ่ 1,000 เยนก็300 บาท เด็ก 150 บาทค่ะ
ขนาดกางเกงอ่ะมีของเยอะ
โอ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะ
ดูสิช่วยนะ
ว้าว
น่าจะน่าก็อีกเนาะ
ว้าว นี่ค่ะ เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในนะคะ โนอาโนอา ว้าว นี่ค่ะ แล้วก็ไฟ
น่าจะほら
โอ้ยสวยเลย
สวยเลยほら
ว้าว นี่ค่ะ ไฟสวยมาก โอ้ย ว้าว นู่น อุโมงค์ค่ะ อุโมงค์น้ำแข็ง ว้าว คนเยอะมาก นู่นค่ะโนอาไปนู่นแล้วน่ะ เดินกุลุกุลุหมุนตัวอยู่ <laughs> อุ้ยสวยมาก ว้าวโนอาสวยเลย
ほら
แม่อยากเข้าไปในข้างในนะ
เห็นไหมสวยเปล่า
แม่จ๋าอยากเข้าไปในข้าง
ว้าวโนอาเห็นไหมต้นคริสต์มาสสูงสูงอะลูก ไฟสวยมากเลยค่ะ ได้ของจากซานตาคลอสด้วย เออใส่คอเลย โอ้โห นี่ค่ะ นั่งกันตรงนี้ น่าได้สวยใช่ข้างหลังก็เป็นต้นคริสต์มาส ว้าว แต่ที่นี่คนเยอะเหมือนกันค่ะ ว้าว สวยจัง
แม่จ๋า
จ๋าลูก
ถูได้ก็เลย ก็เลยถูนี่คือแม่จ๋า
ว้าวน่าสวยมาก ว้าว ว้าว ว้าว
そこに立ってるけどな。
โอ้โนอาดูสิ อันนี้เขาทำเป็นกุหลาบอะ สวยไหมเห็นไหม ว้าว
โอ้โหすごいね、ノアちゃん。ほら。
พอแล้วเดี๋ยวเมา
だってお腹いっぱいになった？
うん、お腹いっぱいで美味しかった。
そうだな。じゃあもう今楽しいこれほら。綺麗でしょ、ノアちゃん。これなんていうか知ってる？イルミネーションって言うんだよ、こういうの。そう。覚えておいてね。
パパ。
そんなことないよ、ほら、おいで。
โอ้ยสะพานสวยนะโนอา โอ้ยตรงนี้สวยเนอะ ว้าว นี่ค่ะโนอาหิวก็เลยกินก่อน อันนี้กินพ่อกินเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ไก่ทอด โนอาหิวค่ะก็เลยซื้อให้กินก่อน
食べてみてよ。
รอคิวนานมากเลยเนาะ
うん。
คนเยอะที่นี่วัยรุ่นมาเที่ยวกันเยอะมาก เดี๋ยวรออะไรอีกนะพ่อ
そう、たこ焼き。
อ๋อมีทาโกยากิอีก
โอ้โห
โนอาหิว เดี๋ยวนี้กินเก่ง
食べてほら、いいよ、自分でやる。
ไข่จุ่มชีสเขาอร่อยเนาะ ถูกใจเลยค่ะ ถูกใจโนอา
これパパ、これ。
ทาโกยากิมาแล้วลูก เดี๋ยวพ่อใส่ซอสให้
食べるのこれ。はい、どうぞ。はい。
โนอาหิว
いいのじゃん。
โอ้เลี้ยงไม่ไหวแล้ว โอ้ ระวังร้อนนะลูกนะ
あ、送ってきて、こっち食べていいよ、食べていいよ。
ให้เราลูก โอ้โห อ่ะหิว
変更なดูสิข้าวสาวข้าวสดๆไปเนี่ยไม่นานแล้วเนี่ยขั้นตอน
ไอ้นี่ไงโนอ่ะ เป็นกุหลาบสวยเนาะ โอ้ เจ้าหญิงหมุนใหญ่เลยค่ะ โอ้โห เจ้าหญิงเจ้าหญิง ว้าว โนอา ไอจิต ไอโอวานิ
おー、すごいな、ほら。だって行ってかな、ほら。うん、そんなことない、ほら、おいで。あっち行ってみてなって、これ綺麗だからか。さあ、じゃあ危ないよ。橋渡るよ、ほら。じゃあ行こうかな、ちゃん。気をつけてよ。うわー、素敵だね。Noa channel、こっちおいで。うわー、すごいな、これ。ここに見て、なって、ここ行って、ここ行って、ここ行って、ほら。気をつけてよ。あー、素敵なツリーだよ、ほら。行ってる、待ってるよ、ほら。
เห็นใครหน้าขาวอยู่ในรถไหม ใครหน้าขาวอยู่ในรถรอเราเนี่ย
ほら、入って、ほら。
พี่จีจาน น้องมาแล้วลูก จุ๊บกันด้วย พี่จีมองตาวิ้งวิ้งมากเลย โอเคนั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแปะที่อยู่ไว้ให้เนาะสนุกมากเลยค่ะวันนี้ โอเคไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ